เรื่องเล่าตำนาน เรื่องตำนานพระธาตุดอยแม่ปั๋ง สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องเรื่องเล่าตำนาน ที่จะพาคุณผู้ชมดำดิ่งสู่ห้วงเวลาแห่งอดีต สัมผัสเรื่องราวลี้ลับ และไขปริศนาความเชื่อที่สืบทอดกันมาแต่โบราณ วันนี้เราจะเดินทางขึ้นเหนือไปยังดินแดนล้านนา เพื่อฟังเรื่องเล่าขานเกี่ยวกับพระธาตุดอยแม่ปั๋ง สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ตั้งตระหง่านอยู่บนยอดเขาสูง ในอำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ เพราะเรื่องราวที่เราจะเล่าต่อไปนี้ จะพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปเมื่อหลายร้อยปีก่อน ไปพบกับตำนานการสร้างพระธาตุอันศักดิ์สิทธิ์ที่ผูกพันกับความศรัทธาของชาวบ้าน และอิทธิปาฏิหาริย์ที่เล่าขานกันไม่รู้จบ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลย นานมาแล้ว ในดินแดนล้านนาอันรุ่งเรือง มีหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางขุนเขาเขียวขจี ชาวบ้านที่นี่ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย ประกอบอาชีพเกษตรกรรม และมีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาอย่างแรงกล้า ที่หมู่บ้านแห่งนี้มีหญิงสาวนางหนึ่ง ชื่อว่าแม่ปั๋ง นางเป็นคนจิตใจดี มีเมตตา และศรัทธาในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างยิ่ง วันหนึ่ง แม่ปั๋งได้นิมิตประหลาดในฝัน นางฝันเห็นพระภิกษุรูปหนึ่งนำพระบรมสารีริกธาตุมามอบให้ นางดีใจเป็นอย่างยิ่ง เมื่อตื่นขึ้นมา นางจึงเล่าความฝันให้ชาวบ้านฟัง ชาวบ้านต่างก็เชื่อว่า นิมิตนี้เป็นเรื่องมงคล และเป็นสัญญาณให้สร้างพระธาตุเพื่อประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ แม่ปั๋งและชาวบ้านจึงเริ่มปรึกษาหารือกันว่าจะสร้างพระธาตุที่ใด พวกเขาตกลงกันว่าจะเลือกสถานที่ที่สูงที่สุดในบริเวณนั้น เพื่อให้พระธาตุเป็นที่สักการะบูชาของคนทั่วไป และเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้าน เมื่อได้ข้อสรุป พวกเขาจึงเริ่มออกเดินทางขึ้นไปยังยอดเขาที่สูงที่สุดในบริเวณนั้น การเดินทางเต็มไปด้วยความยากลำบาก ต้องฝ่าฟันป่ารกทึบ ข้ามห้วยน้ำ และปีนป่ายโขดหิน แต่ด้วยความศรัทธาอันแรงกล้า พวกเขาจึงไม่ย่อท้อ และในที่สุดก็สามารถขึ้นไปถึงยอดเขาได้ เมื่อขึ้นไปถึงยอดเขา พวกเขาก็พบกับสถานที่ที่สวยงาม อากาศบริสุทธิ์ และทัศนียภาพที่งดงาม พวกเขาเชื่อว่าสถานที่แห่งนี้เหมาะสมที่สุดที่จะสร้างพระธาตุ พวกเขาจึงเริ่มลงมือสร้างพระธาตุทันที การสร้างพระธาตุเป็นไปอย่างยากลำบาก เพราะต้องขนวัสดุต่างๆ ขึ้นไปบนยอดเขา แต่ด้วยความร่วมมือร่วมใจของชาวบ้าน พวกเขาก็สามารถสร้างพระธาตุจนสำเร็จ พระธาตุที่สร้างขึ้นมีลักษณะสวยงาม เป็นทรงระฆังคว่ำ ฐานเป็นสี่เหลี่ยม ภายในบรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่แม่ปั๋งได้รับจากนิมิต เมื่อสร้างพระธาตุเสร็จสิ้น ชาวบ้านจึงได้จัดงานฉลองอย่างยิ่งใหญ่ มีการทำบุญ เลี้ยงพระ และการละเล่นต่างๆ เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองและถวายเป็นพุทธบูชา พวกเขาตั้งชื่อพระธาตุแห่งนี้ว่า พระธาตุดอยแม่ปั๋ง เพื่อเป็นเกียรติแก่แม่ปั๋ง ผู้เป็นแรงบันดาลใจในการสร้างพระธาตุ หลังจากนั้น พระธาตุดอยแม่ปั๋งก็กลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านเคารพสักการะ และเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้าน เมื่อมีเรื่องทุกข์ร้อนหรือต้องการความช่วยเหลือ พวกเขาก็มักจะมาขอพรจากพระธาตุดอยแม่ปั๋ง และมักจะได้รับความสำเร็จดังที่หวัง เรื่องราวความศักดิ์สิทธิ์ของพระธาตุดอยแม่ปั๋งได้แพร่กระจายออกไปอย่างรวดเร็ว ผู้คนจากทั่วสารทิศต่างหลั่งไหลกันมาสักการะพระธาตุเพื่อขอพรและความเป็นสิริมงคล ทำให้พระธาตุดอยแม่ปั๋งกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดเชียงใหม่ และเป็นที่รู้จักกันในระดับประเทศ นอกจากตำนานการสร้างพระธาตุแล้ว พระธาตุดอยแม่ปั๋งยังมีเรื่องราวอัศจรรย์อื่นๆ อีกมากมายที่เล่าขานกันมา เช่น เรื่องราวของต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่ขึ้นอยู่ใกล้กับพระธาตุ ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นต้นไม้ที่เกิดจากอธิษฐานของแม่ปั๋ง และมีสรรพคุณในการรักษาโรคต่างๆ เรื่องราวของพระสงฆ์รูปหนึ่งที่มาจำพรรษาอยู่ที่พระธาตุดอยแม่ปั๋ง และได้พบกับพญานาคที่มาขอฟังธรรม เรื่องราวของชาวบ้านที่มาขอพรจากพระธาตุดอยแม่ปั๋ง และได้รับโชคลาภ หรือเรื่องราวของนักท่องเที่ยวที่ประสบอุบัติเหตุ แต่รอดชีวิตมาได้อย่างปาฏิหาริย์เพราะบารมีของพระธาตุดอยแม่ปั๋ง เรื่องราวเหล่านี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของตำนานและความศักดิ์สิทธิ์ของพระธาตุดอยแม่ปั๋ง ซึ่งเป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของชาวบ้านและคนทั่วไป พระธาตุดอยแม่ปั๋งไม่ได้เป็นเพียงแค่สถานที่ท่องเที่ยว แต่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวและความเชื่อที่สืบทอดกันมาแต่โบราณ ปัจจุบัน พระธาตุดอยแม่ปั๋งยังคงเป็นที่สักการะบูชาของชาวบ้านและนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเพื่อขอพรและความเป็นสิริมงคล นอกจากนี้ พระธาตุดอยแม่ปั๋งยังเป็นสถานที่ที่สำคัญในการจัดกิจกรรมทางศาสนาและวัฒนธรรมต่างๆ เช่น งานเทศกาลสงกรานต์ งานทำบุญประจำปี และงานเฉลิมฉลองต่างๆ การเดินทางขึ้นไปยังพระธาตุดอยแม่ปั๋งในปัจจุบันสะดวกสบายกว่าในอดีตมาก มีถนนลาดยางอย่างดีทำให้สามารถเดินทางด้วยรถยนต์ได้อย่างสะดวก เมื่อขึ้นไปถึงยอดเขา จะได้พบกับทัศนียภาพที่งดงาม อากาศบริสุทธิ์ และความสงบเงียบ ที่จะช่วยให้จิตใจสงบและผ่อนคลาย สำหรับผู้ที่สนใจที่จะเดินทางไปสักการะพระธาตุดอยแม่ปั๋ง ขอแนะนำให้ศึกษาข้อมูลและเตรียมตัวให้พร้อม ควรแต่งกายสุภาพและเคารพสถานที่ ควรนำน้ำดื่มและอาหารติดตัวไปด้วย เพราะบนยอดเขาไม่มีร้านค้าจำหน่ายสินค้า พระธาตุดอยแม่ปั๋งเป็นสถานที่ที่ควรค่าแก่การไปเยี่ยมชมและสักการะ ไม่ว่าคุณจะเป็นพระพุทธหรือไม่ก็ตาม การได้สัมผัสกับบรรยากาศที่ศักดิ์สิทธิ์ ได้ฟังเรื่องราวตำนาน และได้ชื่นชมทัศนียภาพที่งดงาม จะเป็นประสบการณ์ที่น่าประทับใจและคุ้มค่าอย่างแน่นอน และนี่ก็คือเรื่องราวตำนานพระธาตุดอยแม่ปั๋ง ที่ช่องเรื่องเล่าตำนานได้นำมาถ่ายทอดให้คุณผู้ชมได้รับฟังกัน หวังว่าเรื่องราวนี้จะเป็นประโยชน์และสร้างความเพลิดเพลินให้กับคุณผู้ชมนะครับ ถ้าชอบเรื่องเล่าของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องเรื่องเล่าตำนาน เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสร้างสรรค์เรื่องราวดีๆ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ